สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นสุขิตาหอนตัวจงมีความสุขกาย <Help> สุขใจเถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหอนตัว จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันแลกกันเลยสัพเพสตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิน้นอภพยาปช,ชาหอนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุก,ก,กททข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอานิฆาหอนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น สุขีอาตานังปริหารันตัวจงมีความสุขกายสุขใจเถิดให้รักษาตนอยู่เย็นเป็นสุขเถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทูก์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นสัพพทุกขาประมดจันตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ให้รักษาตนพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตาสาทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นหลับทธาสัมปติโตมาวิคัตชันตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พลาดพระจากสมบัติอันตนได้แล้วเถิดสัพเพสัตตา สตาทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิน้นกรรมมาสาักกรรมมาทายาทากรรม,มโยนีกรรมมพันธุกรรม,มาปาตฏิสรณามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริสันตีกัลยานังวาปาปะกังวาตัสาธายาธาพวิสันติสัตว์ทางหลายทั้งปวงจากทำกรรมบันไดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปจากเป็นทายาท ถือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปปุญญาสิทธานิกาตัสสาญานัญญานิกตานิเมเตสัญจะพาคิโนโหนตัวสัตตานันตาปมาณกาขอให้สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญ ที่ข้าพระเจ้าได้กระทําแล้วในบัดนี้และบุญทั้งหลายเหล่าใดที่ข้าพระเจ้าได้กระทําแล้วเยปิยาคุณวันตาจาไม่หั่งมาตาปิตาให้โยชนเหล่าใดผู้เป็นที่รักทั้งผู้มีบุญคุณมีมารดาและบิดาของข้าพระเจ้าเป็นต้น ทิฏฐามจาระยาทิทฐาวาที่ข้าพระเจ้าได้เห็นหรือแม่ไม่ได้เห็นอันเยมัชตะเวริโนสัตตาติทันติโลกา,สาเสมิงสัต์ทั้งหลายเหล่าใดซึ่งเป็นกลางและเป็นเวรกันที่ดำรงชีพอยู่ในโลกนี้เตภุมมาจตุโยนิกา ที่เกิดในภูมิสามและเกิดในกำเนือสีปัญเจกาจตุโวการามีขันห้าขันหนึ่งและขันสี่สังสารันตาภวาภเวที่ท่องเที่ยวไปอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตังเยปฏิทานัมเมสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพระเจ้าแล้ว อนุโมทนตุเตสยังขอให้สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดเยติมังนปชานันตีก็สัตว์ทั้งหลายเหล่าใดย,ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบญของข้าพระเจ้าในครั้งนี้เทวาเตสังนิเวทยงขอให้เทวดาทั้งหลาย พึงแจ้งแก่สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นมายาทินานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาจงอนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพระเจ้าได้ให้แล้วเถิดสัพเพสัตตาสดาหนตัวอาเวราสุขชีวินโนขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดเขมาปาทันจะปรับปนตัวและจงถึงซึ่งทางอันกเกษมสุขเถิดเตสา,า,าสาศสิชะตังสุภาขอให้ความหวังที่ดีของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจงสำเร็จผลเถิด สาธุสาธุสาธุอนุโมทารมิ